Check case นะคะ อย่างที่อาจารย์บอกไว้ในช่วงต้นรายการค่ะ เกี่ยวกับเรื่องราวของโรคมะเร็งในเด็กวัยเพียงแค่
ใช่ครับอือฮึ
หก ขวบเท่านั้น
ใช่ครับ เป็นโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวที่เราเรียกว่าลิวคีเมียนะครับ
ค่ะ
เด็ก หก ขวบนะครับ ก็คือกำลังมีชีวิตที่ร่าเริงสดใส แล้ววันหนึ่งต้องป่วยเป็นโรคร้าย ก็คือว่าโรคลิวคีเมียนั่นเองนะครับ วันนี้เราพาไปติดตามชมนะครับว่าตอนนี้เด็กเขาหายแล้วนะครับ
หายเรียบร้อยแล้ว
รักษาจนหายแล้ว แต่อยากให้ท่านผู้ชมชมว่าเวลามันเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัว มีใครในสมาชิกในบ้านเนี่ยป่วยไม่สบายนะครับ เด็กน้อยๆอายุหกขวบเนี่ยเขาคงไม่รู้เรื่องหรอกว่าว่าจริงๆแล้วเขาเป็นโรคอะไรร้ายแรงแค่ไหนนะครับ
ค่ะ
แล้วส่งผลกระทบต่อชีวิตของเขาแค่ไหน แต่คุณพ่อคุณแม่แหละ ความรู้สึกของเขาจะเป็นยังไง แล้วเขาผ่านจุดตรงนั้นไปได้ยังไงนะครับ ติดตามชมกันนะครับ
ลูคีเมีย หรือมะเร็งเม็ดเลือดขาว จัดเป็นมะเร็งที่พบบ่อยทั้งในเด็ก ผู้ใหญ่และผู้สูงอายุ ทั้งในทั่วโลกรวมถึงประเทศไทย และจัดเป็นโรคที่มีความรุนแรงสูงเลยทีเดียว ดังเช่นเดียวกับน้องนกน้อย ที่ต้องต่อสู้กับอาการป่วยนี้ตั้งแต่อายุ หก ขวบ
การแรกคือหลังจากเขากลับมาจากโรงเรียนใช่ไหมคะเขาจะรู้สึกว่าเพลียค่ะ เพราะว่าหลังจากปกติเขาจะเป็นเด็กที่ร่าเริง แต่กลับมาวันนั้นจะไม่คุยกับใครอะค่ะ จะนอนอย่างเดียว แล้วก็แม่ก็ถามว่าหนูเป็นอะไรคะ หนูก็บอกว่าเจ็บ เจ็บที่ตาค่ะ ก็พาไปโรงพยาบาลนะคะ ไปหาหมอที่ นนรัตนบุรีอะค่ะ อาจารย์หมอก็บอกว่าเป็นแค่เยื่อบุตาอักเสบค่ะ หลังจากอาทิตย์หนึ่งไม่หาย หนูก็พาไปที่โรงพยาบาลสุรินทร์เลยอะค่ะ ไปที่สุรินทร์เขาบอกว่า มันเครื่องมือไม่พอที่จะตรวจตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาบอกว่าให้ให้ทำหนังสือส่งตัวไปที่โรงพยาบาลโคราช เขาบอกว่าให้เจาะเลือดดูก่อน หลังจากนั้นก็บอกผลเลือดผิดปกติอะค่ะ มาที่รามาต้องรักษาที่ตาก่อน อาจารย์บอกว่าเริ่มจากรักษาหาที่ตาให้หายก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วอาจารย์ก็เจาะเลือดดู เจาะที่ สันหลังดูอะค่ะ บอกว่าเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว
คือน้องก็เป็นชนิด เอ เอ็ม แอล Acute Myeloid Myeloid Leukemia นะครับ ตอนแรกเนี่ยเขามาด้วยก้อนที่ตาปูด นะครับ ก็คือโรค มะเร็งเม็ดเลือดขาวชนิด Acute Myeloid Leukemia มันเริ่มจากการที่อยู่ในไขกระดูก แล้วก็แล้วก็ไปตามระบบของระบบเลือดนะครับ แต่พอน้องเขาช่วงตอนแรกเนี่ยเข้ามาที่ตาด้วย ทำให้ตาปูดนะ
บอกว่าหนูเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว หนูรู้สึกว่าไม่ดีใจเลยค่ะ ไม่ กลัวว่ามันจะไม่หาย
เสียใจค่ะแย่เหมือนกันค่ะ ไม่รู้จะไม่รู้คือความรู้สึกยังไงอะค่ะบอกไม่ถูก อาจารย์บอกว่าถ้าจะรักษาต้องอธิบายการรักษาให้น้องฟังให้หมดทุกอย่างค่ะ แล้วให้น้องทำตามเรา ถ้าสมมติว่าน้องดื้อหรืออะไรมันก็จะยากหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ต้องกินยาตรงเวลา กินข้าวถึงแม้จะอ้วกหรืออาเจียนก็ต้องกินนะคะอะไรอย่างเงี้ย โอเคค่ะคือคือเราคุยกับแฟนคุยกับพ่อของน้องคุยกับน้องเราก็คุยกันว่าต้องต้องทำอย่างนี้นะรักษาอย่างนี้นะ แฟนก็บอก พ่อของน้องก็บอกว่าถึงยังไงเราต้องสู้อะ
หลังจากนั้นเราก็เริ่มต้นให้ยาเคมีบำบัดไปนะครับจนกระทั่งโรคสงบ แล้วน้องเขาโชคดีที่ได้พบว่าผู้บริจาคเป็นพี่น้องเขานะครับซึ่งก็ตรวจแล้วก็ตรงกันคือเนื้อเยื่อก็เลยนำมาปลูกถ่าย
ที่หมอบอกว่า หนู ต้องปลูกถ่ายเซลล์ต้นกำเนิดเนี่ยหนูหนูรู้ไหมว่าเซลล์นั้นมาจากน้องชายหนู
รู้ค่ะ
แล้วหนูรู้สึกยังไงครับที่ที่น้องชายจะช่วยชีวิตหนู
ดีใจ
คนไข้ที่หลังปลูกถ่ายไขกระดูกเนี่ย หลังจากที่ที่ออกจากตึกแล้ว จะต้องมาติดตามผลการรักษา ถ้าช่วงแรกๆภายในสามเดือนแรกเนี่ย จะนัดทุกอาทิตย์นะคะ แล้วก็ครบสามเดือน หลังจากนั้นก็จะนัดทุกสองอาทิตย์จนถึงหกเดือน แล้วก็หลังหกเดือนจะนัด เดือนละครั้งนะคะ จนถึงปีหนึ่ง หลังจากปีหนึ่งแล้วเนี่ยถ้าเกิดคนไข้ไม่มีปัญหาอะไร เราก็จะนัดห่างขึ้นนะคะ แต่ช่วงแรกๆเนี่ยคนไข้จะมีสายสวนหลอดเลือด คนไข้ที่ทำปลูกถ่ายไขกระดูก จะใส่สายสวนหลอดเลือดทุกคนนะคะ ซึ่งสายสวนหลอดเลือดเนี่ยจะมีประโยชน์คือ ให้น้ำเกลือให้ยาให้เลือด หรือว่าให้เซลล์ต้นกำเนิด หรือสเต็มเซลล์ให้ทางสายนี้ได้ <coughs> แล้วปกติเนี่ยถ้าเกิดคนไข้ หลังปลูกถ่ายเนี่ยตอนช่วงที่นอนอยู่โรงพยาบาลเนี่ยจะต้องเจาะเลือดบ่อยๆ แต่ถ้าคนไข้มีสายสวนหลอดเลือดเนี่ยคนไข้ดูดสามารถดูดจาก เลือดจากสายสวนหลอดเลือดเนี่ยไปส่งตรวจโดยที่ไม่ต้องเจาะที่คนไข้ คนไข้จะได้ไม่เจ็บตัวนะคะ
เราต้องสู้ให้ถึงที่สุดอะค่ะเพราะว่ายังไงมันก็ได้เกิดมาแล้ว ยังไงเราต้องสู้แต่ดีลูกที่เรายังเชื่อฟังเรามั่งอะไรอย่างเงี้ย
หนูเชื่อฟังแม่และคุณพ่อค่ะว่าอันนี้กินไม่ได้อันนี้กินไม่ได้ค่ะอันนี้กินได้ค่ะ
ตอนนี้เวลาเรื่องการปลูกถ่ายไขกระดูกเนี่ยเราจำเป็นต้องหาผู้บริจาคที่มีเนื้อเยื่อตรงกัน ตามขั้นตอนแล้วเนี่ยเราก็ต้องเอาจากพี่น้องก่อนนะครับซึ่งโอกาสที่พี่น้องจะตรงกันเนี่ยก็มีแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นะ และยิ่งบางครอบครัวที่ไม่มีลูกเลยก็ไม่มีโอกาส หลังจากนั้นเราก็จะส่งผลเนื้อเยื่อไปที่สภากาชาดไทย นะครับโอกาสที่เราจะเจอเนื้อเยื่อของผู้บริจาคทั่วประเทศที่ตอนนี้มีคนมาลงทะเบียนจะบริจาคเนี่ยประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น คนนะฮะวิธีการที่ผู้บริจาคเนี่ยตั้งใจจะมาบริจาคไม่ได้เจาะไขกระดูกไม่ได้เจาะสเต็มเซลล์อะไรนะแค่เอาเลือดมาตรวจเนื้อเยื่อแล้วก็เข้าไปในคอมพิวเตอร์ ถ้าผู้ป่วยคนใดเนี่ยต้องการจะสเต็มเซลล์หรือไขกระดูกเนี่ยก็จะส่งผลเนื้อเยื่อไปที่สภากาชาดแล้วไปดูว่าตรงกับใคร นะตาม ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราไปส่งไปหาเนื้อเยื่อที่สภากาชาดไทยโอกาสที่จะตรงกันก็มีประมาณสัก สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ดังนั้นตอนนี้ที่รามาธิบดีก็เป็นที่แรกนะแล้วก็เป็นที่ตอนนี้เนี่ยที่เดียวที่น่าจะทำเยอะที่สุดแล้วมั้งก็คือคนไข้ที่ใช้ไขกระดูกจากพ่อหรือแม่ให้ลูก ซึ่งลูกทุกคนต้องมีพ่อแม่ถูกไหม โอกาสที่ลูกจะตรงกับพ่อแม่เนี่ยมีน้อยมากอย่างไรก็ตามลูกเนี่ยจะมีเนื้อเยื่อตรงกับพ่อหรือแม่แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ในสมัยก่อนทำไม่ได้เลยแต่ปัจจุบันเนี่ย ช่วง สี่ ห้า หก ปีที่ผ่านมารามาธิบดีเนี่ยคณะแพทยศาสตร์รามาธิบดีเราก็ปลูกถ่ายคนไข้ไปทั้งหมดรวมกันเกือบหนึ่งร้อย ยี่สิบรายเข้าไปละ ซึ่งผล โอกาสหายขาดจากโรคต่างๆซึ่งรวมทั้งมะเร็งเม็ดเลือดขาวเนี่ยก็เกิน แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป เพราะฉะนั้นตอนนี้ถือว่าคนไข้ที่เป็นโรคอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นเม็ดเลือดขาวหรือโรคอื่นๆที่จำเป็นต้องปลูกถ่ายกระดูกเนี่ยเราถือว่าณปัจจุบันเนี่ยมีผู้บริจาคทุกคน หรือถ้าไม่จากพี่น้องก็ไปจากสภากาชาดไทย สภากาชาดไทยที่มีโอกาส สี่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่เจอก็เอาของพ่อหรือแค่มาปลูกถ่ายตอนนี้ก็เลยหายขาดนะครับ
อ๋อถือว่าหายขาดเลยเหรอครับ
ครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาก็หลังปลูกถ่ายประมาณเกือบเกือบสี่ปีแล้วนะครับก็ถือว่าหายขาดนะครับ
อาจารย์ก็บอกว่าหายแล้วนะก็เหมือนกับก็ปกติดีแล้วอะไรเนี่ย เซลล์เซลล์หรือภูมิต้านทานก็ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อาจารย์ยังนัดตรวจอยู่ค่ะ
ตอนนี้ตอนนี้หมอบอกว่าหนูหายแล้วใช่ไหม
ค่ะ
แล้วหนูรู้สึกยังไงที่หนูชนะมะเร็งได้
ดีใจค่ะ
ยังมีคนอื่นอีกที่เป็นโรคลูคีเมียเหมือนหนูหนูอยากบอกอะไรเขาให้เขาสู้เหมือนหนูอยากบอกไหม
สู้ๆนะคะ พ่อแม่น้องหนูรักนะ
ด้วยวิวัฒนาการและเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ก้าวหน้า ทีมแพทย์ของคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี เซลล์ต้นกำเนิดเม็ดเลือดขาวจากน้องชาย ใจที่สู้ของน้องนกน้อย รวมไปถึงกำลังใจและการดูแลอย่างใกล้ชิดของคุณพ่อคุณแม่ จึงทำให้วันนี้ น้องนกน้อย หายขาดจากมะเร็งเม็ดเลือดขาวชนิดเฉียบพลัน จึงกลับมาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและยิ้มได้อีกครั้ง
เป็นเรื่องราวที่น่ายินดีและประทับใจมากๆเลยนั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้น้องก็สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงดีแล้วด้วย
ครับก็ถือว่าหายแล้ว อย่างที่อาจารย์สุรเดชบอกนะครับว่าตอนนี้ผ่านมา
ค่ะ
สี่ ปีแล้วนะครับ ไม่มีอาการผิดปกติก็ถือว่าหายขาดแล้ว ตอนนี้วิทยาการทางการแพทย์ได้ก้าวหน้านะครับ ก็ใครที่เด็กนะครับ เด็กคนไหนที่มีป่วยในเรื่องของโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวหรือลิวคีเมียนะครับ ก็สามารถรักษาให้หายขาดได้ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อาจารย์บอกว่าปกติเนี่ยเวลาที่จะ ต้องปลูกถ่ายไขกระดูกเนี่ยจะต้องเอาจากพี่น้องใช่ไหมฮะก่อนนะครับ ถ้าพี่น้องไม่ได้ก็ต้องที่สภากาชาดนะครับ ดูว่ามีโอกาสตรงกันหรือเปล่านะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าพี่น้องสภากาชาดไม่ได้ก็เอาจากคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ แต่คุณพ่อคุณแม่เนี่ย อาจจะไขเนื้อเยื่อไม่ตรงกันนะฮะหรือมีโอกาสตรงกันไม่มาก แต่ก็ตอนนี้มียามีเทคโนโลยีที่สามารถให้เด็กได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยหลายคนถ้าป่วยด้วยโรคนี้ก็มีความหวังจะสามารถหายขาดได้นะครับ
ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดเมื่อรู้ตัวค่ะว่าป่วยเป็นโรคนี้นะคะ ก็ต้องมาปรึกษาทางคุณหมอแล้วเราก็เชื่อว่าน่าจะมีทางเลือกแล้วก็ตัวช่วยหลากหลายทางเลยนะคะ
ครับ
ที่จะทำให้การแก้ไขประสบความสำเร็จ แล้วก็สามารถหายเป็นปกติกลับมามีชีวิตมีความสุขได้กับครอบครัวแต่อย่างที่สำคัญที่สุดเลยดูตลอดการสัมภาษณ์ของน้องนะคะ
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเรามักจะได้เห็นรอยยิ้ม
อือฮึ
นะคะ ของทั้งคุณพ่อคุณแม่และตัวตัวตัวน้องเองที่
ครับอือ
ดูไม่ได้มีความหวาดกลัว หรือว่ามีความกังวลใดๆ
ฮึ
ด้วยความที่ว่ากำลังใจดี
ครับอือฮึ
ก็เลยทำให้ผ่านพ้นอุปสรรคเรื่องราวร้ายๆมาได้
แต่ว่า ตอนที่ทีมงานไปสัมภาษณ์คุณกุ๊กไก่นะครับว่ากว่าเขาจะมาถึงตรงนี้ได้วันที่เขารู้ตัวว่าลูกไม่สบายเนี่ยตอนนั้น เสียใจมากนะครับใช่ครับจะต้องมีความหวังจะต้องสู้ไหนๆที่คุณแม่บอกว่าไหนๆลูกก็เกิดมาแล้วยังไงต้องสู้จนถึงที่สุดนะครับแล้วก็สู้ด้วยกันนะครับทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องชายด้วยนะครับแล้วก็สามารถผ่านอุปสรรคไปได้นะครับ
โลกมันเหมือนทลายเลยใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวดีนะคะ ที่เอามาฝากกันค่ะในช่วง Check case นั่นเองค่ะ ช่วงหน้าลัดคิวหมอนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันนะคะ กับอาจารย์ธเนศด้วยนะคะ แล้วก็รวมไปถึงค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงลัลลิยานะคะ ธรรมประธานกุลค่ะ สาขาวิชาประสาทวิทยา ภาควิชากุมารเวชศาสตร์นะคะ ก็ใครที่อยากจะพูดคุยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของสุขภาพต่างๆค่ะ กดโทรศัพท์มาพูดคุยกันได้ รวมไปถึงสามารถเข้าไปฝากข้อความคำถามกันได้เลยนะคะ ที่ Facebook RAMA Channel นั่นเองค่ะ ช่วงนี้กุ๊กไก่ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอาจารย์ค่ะ